สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาผ้าไหมสุรินทร์นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นผ้าไหมมันมีทอยกดอกมีหน้านางชายครุยสนใจแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครชมผ้าไหมผืนแรกนะคะเป็นผ้าไหม ห้าตะกอค่ะทอยกดอก เม็ดพริกไทยค่ะ นกยูงสวยๆเลยค่ะนกยูง ด้านบนนะคะเป็นแบบนี้นกยูงค่ะ นี่ค่ะ ออกชมพูออกม่วงนะคะม่วงอ่อนๆนี่ค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ นกยูงค่ะ เชิงล่างค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ นี่ค่ะ ห้าตะโกโทยกดอก เม็ดพริกไทยมีหน้านางชายครุยนะคะลายนกยูง สนใจทักมาค่ะ สามพันหกร้อย บาทค่ะ สามพันหกร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ พื้นต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกนะคะห้าตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมค่ะ โฮลนะคะโฮลสีสวยๆเลยลงสีได้แบบ สดมากค่ะมีหน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ หน้านางชายครุยค่ะโฮลนะคะอันนี้ลายโฮลลงสีแบบแจ่มมากๆเลยค่ะ โฮลสีแจ่มๆเลยนะคะ เนื้อหนาๆค่ะ นี่ค่ะสีสวยสดใสมากๆเลยนะคะโฮล เชิงล่างแบบนี้ค่ะ โฮลมีหน้านางชายครุยนะคะเป็นห้าตะกอโทยกดอก เม็ดมะยมค่ะหน้านางชายครุยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ค่อยมีมานะคะโฮลสดแบบนี้เป็นห้าตะกอแบบนี้นะคะ เนื้อหนาๆด้วย สนใจทักมาค่ะ สามพันสองร้อย บาทค่ะ สามพันสองร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ โหเนื้อสวยๆนะคะ ผืนนี้เนื้อหนาสวย ผืนต่อไปค่ะ ผ้าไหมห้าตะกอค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ อันนี้ออกครามนะคะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านบนนะคะ มังกรคาบแก้วค่ะ นี่ ไม่ค่อยมีมานะคะ สีแบบเดียวแบบนี้นะคะ มังกรคาบแก้วค่ะ สามพันสองร้อย บาทค่ะ สามพันสองร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ มังกรคาบแก้วเหมือนกันนะคะ อีกผืนหนึ่ง ผืนนี้เครือแดงนะคะ ผืนนี้เครือแดง เป็นห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยมีหน้านางแบบนี้แล้วก็ชายครุยค่ะ อันนี้มังกรคาบแก้วอีกสีหนึ่งนะคะ แล้วแต่ชอบเลย ผืนนี้ ผืนนี้ ผืนใหญ่นะคะ ยาวมากค่ะ สองเมตรกว่า ผืนนี้สองเมตรกว่านะคะ กว่าเยอะด้วย นี่ค่ะ ให้ราคาเดียวกันค่ะ สองพัน ราคาเดียวกันนะคะ สามพันสองร้อย บาทค่ะ สามพันสองร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี ผืนนี้ผืนใหญ่นะคะ เป็นห้าตะโกโทยกดอก เม็ดพริกไทยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ เขียวเหนียวซับห้าตะโกโทยกดอก เม็ดพริกไทยค่ะผืนนี้เขียวเหนียวซับค่ะ ลายแบบนี้เลยนะคะ ห้าตะโกโทยกดอกเม็ดพริกไทยมีหน้านางชายครุยค่ะ นี่ หน้านางเป็นแบบนี้ชายครุยนะคะนี่ด้านบนค่ะ สีเขียวเหนียวซับแบบนี้ นี่ค่ะ สนใจทักมาค่ะ สามพันสองร้อย บาทค่ะ สามพันสองร้อย บาทห้าตะโกทอยกดอกมีหน้านางชายครุยราคานี้ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆเลยค่ะรับไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ท่านใดสนใจ ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนขาย อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ด้วยนะคะโทรมาทักทายจองผ้าก่อนขายค่ะฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ